สวัสดีครับพบกับผม โอบิลีฟ สำหรับ part ที่สี่นะครับ กับ Darksider Series เปิดกูเกมเก่า Darksider บุรุษ ผู้มีผ้าสีคลุมสีแดง สำหรับ part เมื่อกี้เราบินออกมาจากแถวนี้ แล้วมาเจอไอ้นกตัวใหญ่เขมือบนกบินเราไป เราต้องไปล้างแค้นให้เพื่อนเรา นั่นคือนกบิน แต่ตอนนี้เราต้องกวาดล้าง ไอ้นี่ก่อน เอีย มานี่เลย เอาเลือด ขอเลือดไอ้ค้างคาว ขอเลือดนี่ไอ้ค้างคาว ไอ้ยะ เราเจอ ที่ซื้อไอเทม เย้ มีไอเทมอะไรให้ซื้อไหม อืม ไม่มี ไปแล้วครับ ไอเทมไม่มีครับ เขาซื้อหมดแล้ว อยากได้เลือด ได้เลือดอยู่ไหน เลือดอยู่ไหน ไปดีกว่า ทางนู้นเป็นน้ำแข็งไปไม่ได้นะ อืม เข้ามา จ๊ะเอ๋ ที่นี่ที่ไหน ปราสาทแห่งทไว้ ทางไหน โอเค อะไรเหรอ อุ้ยดาบเท่ครับ โอ้โห อ๋อ เอ้า มันให้เอาดาบมาไว้ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ดาบอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เอาดาบมาให้ รูปปั้นเทพ โอ้โห เป็นกุญแจในการเปิดประตู เยี่ยมยอด ไปครับ อือ นี่ไงแล้ว โอ้ย อย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะ ไอ้นกป้า เอ้ยไงเพื่อนสู้ดิ สู้ดีมาก กัดคอ กัดเลย แงมแงมแงม ไม่ได้ โอ้ กัดดิกัด โอ้ย จะเพื่อนสู้สู้ มาแล้ว มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ไปไหนล่ะ บอกให้แง้มแง้มหน่อยก็ไม่เอา เฮ้ย ตายตายตาย โอ้แม่เจ้า ตายเลย โอ้ เลือดยิ่งเหลือน้อยอยู่ ปริศนาทำอะไร อ้าว ขอเลือด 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 ขอเลือดครับ thank you อีกขอเลือด อีกตัวไหนวะ Thank you for blood. ประตูนี้ไปได้ ประตูนู้นยังไปไม่ได้ใช่ไหม จะทำอะไรเหรอ พื้นที่รอยแตกนี่นา โอ้โห ไอประตูแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห สเกล ตั้งค่าที่ตัวครับ สเกล นี่เรา ไม่ทัน บล็อกไม่ทัน จะลองบล็อกข้างหลัง ไม่ต้องบล็อกแล้วมั้ง เสียเวลา ไม่ ขอบล็อกทีดิ เอาเลือดมา อืม ตายไหม ไม่ยอมตายใช่ไหม นี่ไงเอามา เอามา โอ้โห ทำไมมันเยอะเยี่ยงนี้ เอาเลือดก่อน อืม ไปค้างคาว อืม เอาเลือดมา ไอ้สเกลมันเยอะเหลือเกิน เลือดจะตายแล้ว จะตายแล้ว โอเค โอ้โห คำสาปประตูก็จะหาย เสียเลือดไปเยอะ มามาทางไหนเมื่อกี้ เราจะทางนี้ เราก็ต้องไปทางนี้ อืม หาเลือดครับ ไปทางนี้ครับ เฮ้ย อะไรอะ บอม บอมกราว โอ้ ให้ขว้างบอมไปที่แดงๆ โอเค นี่ไง อ่า เลือด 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 นึกว่าไม่มีเลือดซะแล้วเรา นี่ เดี๋ยวจะตายอีกรอบ เอ้ยยะ มีอะไรไหมอ้าวยะเอ มีของดี อะไรอ่ะ เย่ ลิสโตครับ เดี๋ยวตั้งอันนี้หน่อยดีกว่า อยู่นี่ดีกว่าง่ายดี อันนี้อยู่นี่ครับ เอาให้ปะโอเค แมสซี่ไม่ใช่ โอเคครับ ได้อยู่เทมนะครับ เราก็ ไป ในทางของเรา this way my way เส้นทางของเรา จะ เย่ อะไรเอ่ย รูปปั้นนั่นเอง ดูก่อนว่ามีอะไรไหมในนี้ อ่า นี่ไง กุญแจ อ๋อ ไม่ใช่แน่ เป็นแมปนะ ดูสิ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่แมปเวิลด์โอเค เราอยู่ตรงนี้นี่เอง ชั้นชั้นสองนะ ดูซิตรงนี้มีอะไร ไปดูครับว่ามันคืออะไรนี้ อะไรเหรอ อ่า ไปทางนู้น มันตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เราไม่ต้องการเงิน อ๋อ นี่ไง ดันนี้ลงไปนั่นเอง โอ้โห ถีบลงไป ตุ้ม โอเค เดี๋ยวค่อยขึ้นครับเรา เราไปประตูนู้นก่อนนะ ได้กุญแจมาแล้วอ๋อ ไม่ใช่นี่ ให้ลงนี่หว่าเนาะ กุญแจไม่ได้อีก ดาบ ทางนี้ครับ มีที่นี่รอเราอยู่ เหนียว นี่ไงสเกล ไม่ยอมตายใช่ไหม นี่ ไปเลยเลยครับ เอาได้ไหม เย้ ได้ด้วย นี่ นี่ไงเรา เย่ ไป มันต้องมีอะไรสักอย่างในนี้ ไอ้ยาอะไรเอ่ย ประตูอะไร เปิดดิ เอื้อ โอ้โห เพียบเลย สบายนะครับทีนี้ ไอ้สเกล นี่ไงเนาะ มานี่ มาให้ข้าเอาเลือดแค่ทีดี อืม นะ ขอบล็อกทีดิ นี่เคาน์เตอร์ครับ โอ้โห นี่ไง เย่ กุญแจ yes configuration ครับ กุญแจ อ่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ นี่ครับ ไปไปกลับทางเดิม ได้กุญแจมันแล้ว โอ้ มีเพื่อนครับ ศัตรูคู่ค้า นี่ เอาเรื่องของเจ้ามา ไปเรื่อยๆช้า เราฆ่าทั้งหมดครับ ไปดีกว่า ไม่สู้กับมันครับ เสียเวลาครับ รีบทำภารกิจ เราจะไปด่านต่อไป ถ้าชอบผมก็รับ ซับไตเติลให้ด้วยนะครับ นี่ไงเปิดประตู นี่เปิดแล้วครับ เข้าไปเลย มีอะไร ไม่มีครับ มันต้องมีอะไรสิ อ๋อ ดาบ ดาบ ดาบกุญแจเปิดประตู นั้นไง อย่าบอกนะว่า ประตูครบ โอ้โห ไอตัวใหญ่ <laughs> โอ้โห เอาไงนะนี่ เอาไปก่อนครับ skill แรกครับ เอาไปก่อน ไอสเกล สเกลติดเกาะ นี่ครับ แล้วก็ฟันหลัง มานี่ ไอสเกลติดเกาะ อืม ครึ่งตัว ดับดิ้น เอาเลือด เลือด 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 อ๋อ หลอดเลือดดิครับ อ๋อ ได้แล้วเนาะ ได้ดาบแล้ว เย่ My blade ไป ออกประตูเดิมครับ เราเข้าออก เข้าทุกที่ เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับ มาแล้ว นี่ไง ไหน โอเค thank you สหาย นี่ไงเรา เอาเลือดมาดีกว่า มันมีเยอะก็เอาสักหน่อย เอาดาบมาให้แล้ว เย่ประตูจงเปิดณบัดนี้ ไป เย่สู้มัน นี่ไงเรา หนีก็พวกนี้หนีไปแล้ว ไอ้ยะ เอาดาบเอาดาบ เอาดาบมา นี่ครับแต่มันกัดหัวครับเอาดาบมาเย่ โอ้โหมาทั้งไฟมาทั้งไอ้สเกลเล็กสเกลใหญ่ มันไส้ไอ้สเกล นี่ไง เอาเลือดก่อนครับ ระเบิดระเบิดไหมนี่ โอ้ยหลบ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  เฮ้เรามีระเบิดครับจะหนีไปไหนล่ะ ให้มันยิงง่ายค่ะ เอาระเบิดไหม นี่ไง ระเบิดระเบิดระเบิดนี่ไงระเบิดไหม อืม เอ๊ะอะไร มันต้องมีสักอย่างแน่ๆเลยในนี้ แน่ มันคืออะไรเหรอ ไปดูสิ เย่ ได้เลือดจะเต็มแล้วครับ Life Stone Shard นี่เอาดาบไปใช้ได้ไหมไม่ไม่ได้เนาะ เอามาแล้วครับท่านเทพี จิ้มเข้าไป ประตูเปิดแล้ว ไปด่านต่อไปครับ ชึบ ชึบ มันต้องมีอะไรครับ ไม่ถึงอ่ะ ถึงไหมถึงไหมเย่ ออฟฟิกแชมเปี้ยนนะอันนี้ เย่ได้ไอเทมนะครับ เปิดประตู ทางไหนวะเอาอย่างนี้ ทางนี้ ไปเรื่อยๆฮะปีนป่ายเป็นสไปเดอร์แมน อ้าวตายห่าลงผิด วิ่งยาวเลยตรู นี่ไง วิ่งยาวเลย เท่ ทำอะไร มันต้องทำอะไรทุกอย่าง อ๋อคือทางนี้ โอเค ทางขึ้น ขึ้นไป ซ้ายหรือขวาดี ไปทางนี้ก่อน ใช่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  ไปทางนี้ดีกว่า เห็นมันรออยู่แล้ว ตึ๊บ โอ้ระเบิด โอ้ไม่น่าเลยตรู นี่ไงล่วงไปแล้ว ถ้าเราเอานี่ไปแล้ว จะทันไหม ไม่ทัน เออไม่น่าลองเลยนั่นไงเลือดฉัน ไปทางไหนเอ่ยอ่ะมันนี้อะไร มันเป็นเรียกพวก มันเรียกพวกอ่ะขี้โกงอ่ะ เราต้องเรียกพวกมาด้วยคนเดียวสู้ไม่ได้หรือยังไง อืม เย่ไม่มีเลือดเลย <laughs> อะไรอ่ะเอาเลือดก่อนครับ เลือด มันต้องมีอะไรดีแน่ๆอ่า อะไร ไอเทมหรือเปล่า โอ้สวยครับ ดาวกระจายครับสวยครับ โอ้โห เท่เหลือหลายครับ ไอ้มังกรไฟ ไอ้มังกรไฟถึงไหมถึงไหม มีอีกไหม จะ เข้ามาเข้ามา อืม นี่ไง ฮ่าฮ่า นี่เรา ต้องจบด้วยท่านี้ นี่ไงจบสวยครับ โอ้ตัวอะไร ตัวตัวอะไร อืม อ๋อติดพิษติดพิษ โหติดพิษติดพิษโอ้โห ไอพิษไอพิษถอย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 ติดพิษติดพิษ ไอ้ยะ ยามกันนะเนี่ย นี่เรา หลังจากเคยได้มาแล้วก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ไอพิษ ดึงคอครับ เหลือแต่ไส้ หลบดิเฮ้ย ไม่ตายเหรอ โอ้โหนึกว่าไม่ตาย นี่ทำไมอ่ะ โอเคภารกิจนี้ ขึ้นไปครับ จบภารกิจนี้ก็ซัมมอน อ๋อโอ เค
What is this place? I have to admit, for a bunch of weaklings, though.
ทำอะไร อ๋อ ติดไม่ได้ ระเบิด เย่ บิดขึ้นมา อ๋อ ติดอีกข้างหนึ่ง ระเบิดครับ ขึ้นไหม ขึ้นแล้ว เย่ สุดยอด ตาย นั่นไง